นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ ทีนี้ก็มาถึงเรื่องราวกล่าวขานตำนานเก่าแก่นะครับ เรื่องประเพณีฝังคนแก่ทั้งเป็น ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งสมัยโบราณ มีชายยากจนคนหนึ่งอยู่ในบ้านนี้ต้องอาศัยอยู่กับภรรยาแล้วก็ลูกชายหญิงหลายคน อีกทั้งมีพ่อแม่ที่แก่ชรามากต้องให้เลี้ยงดู ต่อมาเกิดข้าวยากหมากแพง ทั่วทั้งหมู่บ้านขาดแคลนอาหารกันทุกครัวเรือนก็ล้วนอดอยากยากแค้นแต่ละวันผู้คนก็อยู่อย่างลำบาก ผู้ชายยากจนคนนี้ก็ขุดหลุมแล้วก็นำพ่อแม่ที่ชราไปฝังทั้งเป็น พอเพื่อนบ้านใกล้เคียงมาพบเห็นก็ร้องถามด้วยความตกใจว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมแกเอาพ่อแม่มาฝังทั้งเป็นอย่างนี้ล่ะ ชายยากจนซึ่งไร้ศีลธรรมมันก็บอกว่าพ่อแม่ของข้าแก่มากแล้วเห็นเปล่า แก่ขนาดนี้ไงๆก็ต้องตายอยู่แล้วอ่ะเพียงแต่วันตายวันตายพรุ่งเท่านั้นเอง แต่ว่าลูกๆของข้านี่ยังต้องมีชีวิตอยู่อีกนาน ข้าเอาพ่อแม่ไปฝังก็เพื่อว่าอาหารนี่มันจะได้เหลือพอเลี้ยงลูกๆข้าได้เพราะถ้าพ่อแม่ยังอยู่ก็ต้องแบ่งไปเลี้ยงพ่อแม่แล้วลูกข้าก็กินไม่พอ เพื่อนบ้านฟังแล้วก็เกิดความคิดคล้อยตามพอกลับไปถึงบ้านก็ขุดหลุมเอาพ่อแม่ของตัวไปฝังเหมือนกัน ไม่นานทุกครอบครัวก็พากันเห็นดีเห็นงามทำตามมันทั่วทั้งหมู่บ้าน เมื่อการเวลาล่วงเลยไปในที่สุดการฝังพ่อแม่ที่แก่เฒ่าก็กลายเป็นประเพณีที่ยึดถือปฏิบัติกันอย่างแพร่หลายโดยไม่มีใครคัดค้าน แต่ว่าในหมู่บ้านนั้นยังมีลูกชายซึ่งเปี่ยมคุณธรรมมีความกตัญญูต่อพ่อแม่บังเกิดเกล้าเป็นอย่างยิ่งอยู่คนหนึ่ง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเขารู้สึกเศร้าสลดใจต่อประเพณีที่มันผิดหลักมนุษยธรรม แต่ก็ไม่มีอำนาจอะไรจะไปขัดขวางล้มล้างประเพณีนี้ได้ ครั้นต่อมาเมื่อพ่อแม่ของเขาเริ่มอายุมากแล้ว ลูกชายผู้มีความกตัญญูก็ลงมือขุดอุโมงค์ทำเป็นห้องลับไว้กลางบ้าน จัดข้าวของเครื่องใช้ไว้อย่างพรั่งพร้อมในอุโมงค์จากนั้นก็เชิญพ่อแม่ลงไปหลบอยู่ แล้วก็ทุกวันเขาจะนำอาหารและผลไม้อย่างดีลงไปให้พ่อแม่แล้วก็ร่วมรับประทานอาหารกับพ่อแม่ด้วย เป็นเวลาหลายปีที่ลูกกตัญญูเฝ้าปรนนิบัติดูพ่อแม่ที่หลบอยู่ในห้องใต้ดิน ทุกวันทุกคืนเขาเฝ้าแต่ครุ่นคิดหาหนทางที่จะล้มล้างประเพณีอันต่ำช้าเลวทรามในสังคมให้หมดสิ้น กตัญญูตาธรรมในจิตใจของชายหนุ่มเป็นที่แซ่ซ้องสรรเสริญและซึ้งสะเทือนใจต่อเหล่าเทวดาบนสวรรค์ เทวดาทั้งหลายก็มีมติเห็นพ้องต้องกันว่าจะต้องช่วยให้ลูกกตัญญูผู้นี้ บรรลุปณิธานความดีให้จงได้ แล้วเทพยดาองค์หนึ่งก็เสด็จลงมาปรากฏเบื้องหน้าพระราชา โดยถืองูสองตัวอยู่ในมือ เทวดาได้ตรัสแก่พระราชาบอกว่า ข้าแต่พระองค์ พระองค์จงแยกแยะให้ได้ว่างูสองตัวนี้ตัวไหนเป็นตัวผู้ตัวไหนเป็นตัวเมีย ถ้าภายใน7 วันท่านตอบเราไม่ได้เราจะทำลายอาณาจักรของท่าน เวลาผ่านไป6 วันพระราชาตลอดจนเหล่าอำมาตย์และขุนนางมากมายก็ยังไม่สามารถจะหาคำตอบได้ พระองค์ก็มีพระราชโองการให้ติดประกาศหาผู้ที่สามารถตอบปัญหาได้ เมื่อข่าวนี้แพร่ออกไปเหล่าประชาราษฎร์ต่างก็พากันวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา บ้างก็หวาดหวั่นว่าจะเป็นลางร้ายแก่บ้านเมืองเห็นทีจะล่มจมลงเป็นแน่แท้ และโดยที่ไม่มีใครคาดคิดเช้าวันที่7ลูกกตัญญูเป็นผู้แกะเอาประกาศออกแล้วเดินทางเข้าสู่พระราชวัง ที่นั่นเทวดาก็มาปรากฏต่อหน้าพระราชาเพื่อทวงเอาคำตอบเพราะเป็นวันสุดท้ายแล้ว ลูกกตัญญูก็กราบทูลว่า ปริศนาเรื่องงูนี้ไม่ยากเลย เพียงแต่นำผ้าแพรที่ประณีตผืนหนึ่งมาปูลงบนพื้น แล้วก็นำงูทั้งสองตัววางไว้บนผ้า ปกติงูตัวผู้จะแคล่วคล่องว่องไวเมื่อต้องไปอยู่บนผ้ามันจะอยู่ไม่สุขมันจะเคลื่อนไหวอยู่เสมอ ส่วนงูตัวเมียมีนิสัยเชื่องช้ายามอยู่บนผ้ามันจะนอนนิ่งเฉยพระเจ้าค่ะเทวดาก็ยิ้มแล้วก็บอกว่า เจ้าตอบได้ถูกต้องแล้ว แต่เทวดาก็ยังตั้งคำถามใหม่อีก โดยให้นำช้างมาเชือกหนึ่ง แล้วตรัสว่าช้างตัวนี้หนักเท่าไหร่เราจะมาฟังคำตอบในวันพรุ่งนี้ ไม่งั้นแล้วเราจะทำลายบ้านเมืองท่านให้หมดพระราชาและเหล่าขุนนางก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันก็หันไปถามลูกกตัญญู แต่ว่าเขาก็ขอกลับไปบ้านก่อนพรุ่งนี้จะกลับมาให้คำตอบ วันต่อมาลูกกตัญญูกลับเข้าวัง แล้วให้เจ้าพนักงานจูงช้างไปลงเรือใหญ่ แล้วก็ทำเครื่องหมายขีดวัดระดับที่ข้างเรือไว้ หลังจากนำช้างขึ้นจากเรือแล้วก็ใส่ก้อนหินลงไปในเรือ กระทั่งเรือจมลงถึงขีดที่ทำไว้ จากนั้นก็ค่อยๆขนหินขึ้นมาชั่งรวมกันทั้งหมด นั่นก็คือน้ำหนักของช้างที่ถูกต้อง ต่อมาเทวดาก็ได้นำท่อนไม้จันทร์ซึ่งเหลาเป็นแท่งยาวเสมอกันโดยตลอด แล้วก็ถามว่าไม้จันทร์ท่อนนี้ด้านไหนเป็นโคนต้นด้านไหนเป็น ปลายต้น ลูกกตัญญูก็ขอกลับไปบ้านวันรุ่งขึ้นเขาก็กลับมาตอบว่าให้นำไม้จันทร์วางลงในอ่างน้ำด้านที่จมลงมากกว่าคือโคนต้นส่วนด้านที่ลอยกระดกสูงขึ้นคือปลายต้น เทวดาก็นำม้าสีขาวมาอีกสองตัว ม้าทั้งสองมีขนาดรูปร่างและสีขนเหมือนกันยังกับฝาแฝด แล้วก็ตรัสถามว่าม้าสองตัวในตัวนี้ตัวไหนเป็นตัวลูกตัวไหนเป็นตัวแม่ พระราชาและขุนนางทั้งหลายก็ได้แต่มองหน้ากันไปมองหน้ากันมาเพราะไม่รู้คำตอบ ลูกกตัญญูก็ขอกลับไปบ้านก่อนวันรุ่งขึ้นก็กลับมาตอบเขาก็ตอบว่า ขอให้นำหญ้าอ่อนที่สดใหม่มาวางไว้ตรงหน้าม้าทั้งสอง ม้าตัวที่ใช้จมูกดุนหญ้าไปให้อีกตัวหนึ่งนั่นแหละคือตัวแม่แม่ม้า เพราะแม่รักลูกก็อยากจะให้ลูกได้กินหญ้าก่อน ถึงตอนนี้เทวดาหัวเราะลั่นนะแล้วก็บอกว่าบ้านเมืองนี้ยังมีคนดีมีคุณธรรมเหลืออยู่ เราจะให้ความคุ้มครองดูแลต่อไปเราไม่ทำลายหรอก จากนั้นก็อันตรธานหายวับไป พระราชาก็หันมาตรัสกับลูกกตัญญู ก่อนที่ข้าจะปูนบำเหน็จรางวัลตามแต่เจ้าจะขอนี่นะ ข้าอยากจะรู้ว่าทำไมทุกครั้งที่เทวดาถามคำถามเจ้าจะต้องขอกลับบ้านไปก่อนเสมอ ลูกกตัญญูก็คุกเข่าแล้วก็กราบทูล คือข้าบาทไม่ได้ทำตามประเพณีที่ให้ฝังพ่อแม่ผู้ชรา แต่เอาพ่อแม่ผู้ชราไปซ่อนพวกท่านไว้ในห้องลับ คำตอบทั้งหมดของข้าบาทข้าบาทไม่ได้คิดออกเองแต่ว่าท่านพ่อท่านแม่เป็นผู้บอกแก่ข้าบาทให้ข้าบาทมาตอบปัญหาทุกข้อเมื่อครู่พระองค์ตรัสว่าจะประทานรางวัลแก่ข้าบาท ข้าบาทไม่ปรารถนาสิ่งใดเลยนอกเสียจากขอพระองค์ได้โปรดลบล้างประเพณีฝังพ่อแม่ผู้ชราด้วยเถิดพระเจ้าข้า พระราชาก็ทรงซาบซึ้งพระทัยยิ่งนัก ก็มีพระราชโองการห้ามไม่ให้ผู้ใดในแผ่นดินฝังพ่อฝังแม่ของตัวอีกต่อไป แต่จะต้องเลี้ยงดูปรนนิบัติด้วยความกตัญญูกตเวทีหากผู้ใดไม่ปฏิบัติตามจะต้องโทษถึงประหารชีวิต ครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ ในอดีตกาล สมัยพระเจ้าพรหมทัตครองกรุงพาราณสี มีหญิงชรายาจกคนหนึ่งอาศัยเลี้ยงชีพด้วยการแบ่งบ้านที่นางอาศัยอยู่นี่ให้เป็นที่พักแก่คนเดินทางทั่วไป วันหนึ่งก็มีผู้ชายคนหนึ่งมาพักที่บ้านของนาง ก่อนจะจากไปเขาก็มอบลูกโคตัวหนึ่งให้แทนค่าที่พัก หญิงชราก็เห็นลูกโคมีท่าทางเฉลียวฉลาดแข็งแรง ผิวงามเหมือนสีดอกอัญชันดวงตาเป็นประกายก็บังเกิดความเอ็นดู ก็รับลูกโคไว้ด้วยความยินดีแล้วก็เรียกมันด้วยความรักว่า ไอยิกกาลกะ หรือว่า เจ้าโคดำของยาย ทุกๆวันนางก็จะนำข้าวอย่างดีพร้อมด้วยหญ้าอ่อนๆมาเลี้ยงเจ้าโคดำ จนกระทั่งมันเติบโตใหญ่มีร่างกายสง่าหน้าเกรงขาม แข็งแรงกว่าโคทั่วไปในละแวกเดียวกัน แล้วยิ่งกว่านั้นเจ้าโคดำตัวนี้ยังเป็นโคที่สงบเสงี่ยมเรียบร้อยไม่ดุร้าย เด็กชาวบ้านมันเหนียวมาโหนเขามาฉุดหางดึงหูมันก็ไม่โกรธ ซ้ำยังเข้าใจภาษาคนอีกด้วย เจ้าโคดำนี่มีความคิดที่จะตอบแทนคุณยายเฒ่าอยู่เสมอ เพราะว่าคิดว่า นางสู้ทนลำบากเลี้ยงตัวมาอย่างดีทั้งที่นางก็ยากจนมาก ดังนั้นเมื่อโคดำเห็นใครเขามีงานที่จะต้องแบกต้องหามมันจะเข้าไปทำกิริยาให้เขารู้ จนเขาจ้างให้ทำงานได้เงินทองข้าวของมาเท่าไหร่มันก็นำกลับมาให้ยายเฒ่าหมดสิ้น ความที่รู้ภาษาคนแล้วก็มีพละกำลังแข็งแรงกว่าโคทั่วไป ก็เป็นที่รู้กันทั้งหมู่บ้านว่าถ้าใครมีงานที่หนักมากโคของตัวแบกหามไม่ไหวหรือว่ามีเกวียนตกลมฉุดไม่ขึ้นแล้วก็ ถ้าจ้างโคดำไปไม่ผิดหวังแน่นอน อยู่มาวันหนึ่งก็มีพ่อค้าหนุ่มนำเกวียน500เล่มบรรทุกสินค้าข้ามแม่น้ำมา แต่เนื่องจากไม่ชำนาญทางก็นำเกวียนทั้งหมดตกลมขึ้นฝั่งไม่ได้ แม้จะช่วยกันฉุดช่วยกันลากจนสุดความสามารถแล้วก็ตามก็ยังไม่สามารถจะกู้ขึ้นมาได้ ดูเหมือนว่ายิ่งฉุดลากเท่าไหร่ล้อเกวียนก็ยิ่งจมลึกลงมาในเลนมากขึ้นเท่านั้น พ่อค้าหนุ่มมันก็กังวลมากเกรงว่าสินค้าจะเปียกน้ำเสียหาย ในขณะที่กำลังคิดหาหนทางอยู่นั้นพ่อค้าหนุ่มก็มองไปเห็นโคดำกำลังเล็มหญ้าอยู่กับฝูงโคทั้งหลาย ด้วยความที่เป็นผู้มีความรู้ในเรื่องลักษณะของโคอยู่บ้าง พอเห็นโคดำก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นโคอาชาไนย ก็ตรงเข้าไปถามหาเจ้าของกับเด็กเลี้ยงโคเพื่อจะว่าจ้างให้ลากเกวียนเด็กเลี้ยงโคก็บอกว่า พี่ชาย เจ้าของเขาไม่อยู่ที่นี่หรอกครับ ถ้าพี่ชายจะจ้างเนี่ยพี่ชายตกลงราคากับตัวโคดำได้เลย พ่อค้าหนุ่มก็สนตะพายให้โคดำแล้วก็จูงไป แต่ว่าโคดำไม่ยอมเดิน พ่อค้าหนุ่มก็บอกว่า นี่พ่อโคดำจ๋า ถ้าพ่อลากเกวียนของฉันที่ติดลมทั้ง500เล่มขึ้นมาได้แล้วก็นะฉันจะให้1,000เลยตกลงไหมล่ะ โคดำได้ยินอย่างนั้นก็เดินไปแต่โดยดี เมื่อเห็นขบวนเกวียนตกลงไปในหล่มลึกอย่างนั้นก็รู้ว่าเป็นงานหนักแต่ว่าถึงจะหนักยังไงก็ต้องทำให้สำเร็จให้ได้ ยายเฒ่าจะได้พ้นจากความยากจนเสียทีเพราะคราวนี้จะได้เงินเยอะ เมื่อเทียมเกวียนเสร็จแล้วโคดำก็ค่อยๆรวบรวมพละกำลังทั้งหมดฉุดลากเกวียนที่ตกหล่มนั้นท่ามกลางการเอาใจช่วยของพ่อค้าและบริวารทั้งหลาย รวมทั้งเด็กเลี้ยงโคที่มามุงดูกันอยู่ ในที่สุดขบวนเกวียนก็ค่อยๆเคลื่อนที่พ้นจากหล่มขึ้นมาได้ทุกคนก็ปรบมือโห่ร้องเข้าในความดีใจ พ่อค้าหนุ่มเห็นขบวนเกวียนพ้นจากหล่มขึ้นมาได้ ก็เอาเงิน500นี่ห่อผ้าแล้วก็ผูกไว้ที่คอของโคดำโคดำเนี่ยแม้ว่าจะไม่เคยได้รับเงินมากถึง 1,000 แต่ก็พอจะคาดคะเนได้ว่าไอ้เงิน 1,000 เนี่ยมันจะต้องมีน้ำหนักมากกว่านี้ ก็ยืนขวางขบวนเกวียนไว้เสร็จแล้วก็จ้องมองมายังพ่อค้าหนุ่มอย่างจะเอาเรื่อง ตกลงกันไว้1,000ดันจะให้500พ่อค้าหนุ่มเห็นอย่างนั้นก็ใจคอไม่ดี ก็คิดว่าเอ๊ะชรอยโคดำตัวนี้สงสัยจะรู้ว่าเราห่อเงินให้เพียงครึ่งเดียว ถ้าเราไม่ยอมจ่ายให้ครบได้เห็นทีมันจะโดนเล่นงานแน่ คิดอย่างนี้ค่อยๆเอื้อมมือไปหยิบถุงเงินมาแล้วก็ใส่เงินเพิ่มลงไปอีก500จนครบ1,000ตามที่ตกลงไว้แล้วก็ผูกคืนให้ตามเดิม เมื่อโคดำได้เงินครบแล้วก็วิ่งกลับไปบ้านยาย บรรดาเด็กเลี้ยงโคก็วิ่งตามไปเป็นพรวน ยายเห็นโคดำกลับมาด้วยท่าทางอิดโรยซูบซีดเหงื่อไหลโสมตัว ตาที่แดงก่ำพร้อมกับถุงเงินที่ห้อยคอมา โดยมีเด็กๆมาแย่งกันเล่าเรื่องให้ฟัง ยายก็กอดคอโคดำร้องไห้ด้วยความสงสาร แล้วก็รำพันบอกว่าเจ้าโคดำของยายเอ๋ยถ้าเจ้าจะต้องลำบากเพื่อยายถึงเพียงนี้ให้ยายตายเสียดีกว่าว่าแล้วแกก็ร้องไห้รำพัน พอคลายเศร้าโศกแล้วยายเฒ่าก็รีบนำเอาผ้าชุบน้ำอุ่นมาเช็ดตัวโคดำ เอาน้ำมันมาทาแก้ขัดแก้ยอกให้ แล้วหาน้ำหาอาหารอย่างดีมาเลี้ยงโคดำการเวลาผ่านไปยายเฒ่าก็มีฐานะดีขึ้นไม่ต้องลำบากยากแค้นดังแต่ก่อน และด้วยความรักความผูกพันที่มีต่อกันมาตลอด เมื่อยายเฒ่าและโคดำละโลกนี้ไปแล้ว ก็ยังได้ไปช่วยเหลือเกื้อกูลกันอีกในภพชาติต่อๆมา จนกระทั่งมาถึงในชาตินั้น โคดำก็มาเกิดเป็นพระพุทธองค์ ส่วนยายเฒ่านั้นก็มาเกิดเป็นพระอุบลวรรณาเถรี พระอรหันต์หญิง ยะโตยะโตคุรุทุรังยะโตคัมภีรวัตนิ ในที่ใดๆมีธุระหนักมาก ในที่ใดๆมีหนทางลึก คนทั้งหลายก็เทียมโคกันหะในที่นั้นๆ โคกันหะนั้นเล่าก็ลากภาระนั้นไปได้ ก่อนจากกันวันนี้ท่านผู้ฟังเดี๋ยวจะเล่าเรื่องที่ หลวงปู่ล่าเขมปโต ท่านเล่าให้ญาติโยมฟังถึงเรื่องเศรษฐีคนหนึ่ง มีเงินถึง90 โกฏ มีเยอะ เยอะจนหายอยากแล้ว ไม่อยากมีแล้วเงินจะมาปฏิบัติธรรมแล้วไม่เอาแล้วเงินทองมากมายเป็นภาระ แบ่งให้ลูกชายไปครึ่งหนึ่ง45โกฏตัวเองฝังไว้45โกฏเอาไปฝังไว้หลังสวน เพื่อว่าจะได้เอามาทำบุญเอามาใช้จ่าย ตัวเองก็เข้าวัดรักษาศีลบำเพ็ญทานแต่ว่าไอ้เรื่องภาวนายังไม่รู้เรื่อง ได้แต่ทำบุญให้ทานอย่างเดียว วันหนึ่งเกิดโรคปัจจุบัน ทำท่าจะตายเอา นะ จะบอกลูกว่าฝังสมบัติไว้45โกฏที่หลังบ้านพูดไปเสียงก็ไม่มีออกจากปาก ปากก็ขยับ อ้างาบงาบงาบแต่ไม่มีเสียงออกมาเลยตายครับตายโดยที่ยังพูดไม่ออกนะ ทีนี้ตายไปจิตมันก็ยึดนะ ไอ้เรื่องสมบัติ45โกฏที่ฝังไว้เนี่ย ก็คิดว่าตัวเองจะต้องเฝ้าสมบัติอยู่ในบ้านนั่นแหละ ทีนี้พอตายไปแล้วจะไปเกิดเป็นอะไรล่ะก็เกิดเป็นสุนัขอยู่ในบ้านนั่นแหละ สมความปรารถนาเนี่ยจะได้เฝ้าสมบัติ จิตมันไปปฏิสนธิ เกิดเป็นหมาอยู่ในบ้านตัวเอง ต่อมาวันหนึ่งลูกชายนิมนต์พระพุทธเจ้ามาฉันภัตตาหารที่บ้าน ก็ถามพระพุทธเจ้าว่าเวลาเนี้ยพ่อผมไม่รู้ไปเกิดอยู่บนสวรรค์ชั้นไหนเพราะว่าทำบุญเยอะเหลือเกินสร้างโน่นสร้างนี่สารพัด พระพุทธเจ้าท่านรู้ ว่าท่านเศรษฐีท่านมาเกิดเป็นหมาเฝ้าบ้านนะ ก็ตอบว่าไม่ได้ไปสวรรค์ชั้นไหนหรอกพ่อเธอมาเกิดเป็นหมาน้อยอยู่กับเธอนี่แหละ ทุกวันจะมาเฝ้าอยู่ตรงเนี้ย ลูกชายเศรษฐีไม่เชื่อ จะเชื่อได้ยังไงคนทำทานรักษาศีล แล้วมาเกิดเป็นหมูเป็นหมาไม่ได้ไปสวรรค์ พระพุทธเจ้าก็กล่าว บอกกับ เจ้าหมาตัวนั้นบอกว่าให้คาบผ้าเตี่ยวลูกชายพาไปที่ฝังสมบัติไว้หลังสวน หมามันก็เลยลุกขึ้นไปคาบผ้าเตี่ยวลูกชาย นะดึงไปถึงไปก็ขุดคุย ไอ้ที่ที่ฝังสมบัติไว้ตรงเนี้ย ลูกชายเศรษฐีคนงานมาขุดเจอสมบัติ45โกฏนะ หลวงปู่ล่าท่านบอกว่าโยมตรองดูเถอะฝังไว้ตั้งแต่ชาติก่อนนะ ทีนี้หมามัน ยังนึกได้ จิตเศรษฐีมันยังอยู่ตรงนั้น ก็เลยรู้ว่าตัวเองซ่อนอะไรไว้ที่ไหน มันก็ไปขุดโดยธรรมชาติของมันเอาขาเขี่ยๆลูกชายเศรษฐีเอาคนงานมาขุดก็เจอสมบัติ45โกฏ ท่านบอกว่าสิ่งเหล่านี้น่ากลัวนะ เราอย่าไปคิดว่าเราทำบุญทำทานแล้วเราจะไม่เกิด ไอตอนสุดท้ายนี่สำคัญกับเพื่อนอย่าไปยึด อย่าไปติดอะไรยึดลูกยึดหลานยึดบ้านยึดสมบัติพระสถานอะไรไม่ได้ทั้งนั้นให้ปล่อยเลยปล่อยวางเลย ไหนๆเราจะตายแล้วเราต้องทำใจ ทุกคนมันต้องใช้กรรม เมื่อมีกรรมเป็นของเราเราก็ต้องชดใช้กรรม เรื่องที่นำมาเล่าให้ฟังทุกคนนะล้วนแต่เคยทำดีทั้งนั้นในชาตินี้แต่ผลของอดีตกรรมในชาติก่อนเนี่ยมันย้อนตามมาสนอง บางทีเราทำดีแต่เราก็เดือดร้อน บางคนก็คิดว่าเอ๊ะ เราทำดีแล้วทำไมต้องประสบเคราะห์ร้ายด้วยนะเป็นคนดีมีศีลมีธรรมทำไมต้องถูก จับติดคุกติดตาราง หรือว่าถูกเขาตีเขาแทงนะ ทำดีอยู่แล้วทำไมต้องถูกเขาใส่ร้ายจน โดนขัง ติดคุก นะเพราะเราไม่รู้อดีตกรรม พระพุทธเจ้าท่านรู้ท่านจะไม่แปลกใจ นะ มันเหมือนกับเราทำความดีเนี่ย ความดีมันเหมือนวัวสีขาว ทำความดีครั้งหนึ่งก็ได้วัวขาว ตัวหนึ่ง ทำดีสองหนก็ได้วัวขาวสองตัว สามตัวสี่ตัวเรื่อยไป จะชาติไหนก็แล้วแต่ แต่ถ้าทำชั่วชาติไหนก็แล้วแต่เราก็ได้วัวดำไปตัวเหมือนกันทำสองหนก็สองตัวสามหนก็สามตัว ทีนี้วัวขาววัวดำมันก็ปนกันอยู่ในคอกเนี่ยนะมันก็รักคนกันอยู่อย่างนั้นนะ วันหนึ่งเจ้าของคอกจะเปิดคอกวัวออกไป ถ้าวันไหนตัวดำมันจ่อปากคอก วัวดำก็ออกก่อนวันไหนวัวขาวจ่อปากประตูนะ วัวขาวก็ออกก่อนกรรมดีมันก็ให้ผลก่อนกรรมชั่วมันก็ยังไม่ให้ผลแต่ว่ามันไม่ใช่ไม่มีนะ มันมีแต่มันยังออกไม่ได้ ผลดี อันเก่าที่เราทำไว้บางทีมันยังไม่ให้ผลก็มี เพราะฉะนั้นเราทำดีอยู่เอ๊ะทำไมเราประสบเคราะห์ร้ายก็เพราะวัวดำมันจ่ออยู่ที่ปากประตูวัวดำมันออกได้ทีละตัว คอกนี่นะ วัวดำมันจ่ออยู่วัวขาวก็ออกไม่ได้วัวดำก็ต้องออกก่อน นั่นแหละ อันนี้เป็นผลจากอดีตชาติ เพราะชาตินี้เราทำดีอยู่แล้วเรารู้ตัวว่าเราทำดีก็ไม่ต้องสงสัยมันเป็นผลกรรมจากอดีตมันมาสนองตรงนี้ไม่ต้องสงสัย มันเป็นผลกรรมเก่าของเรา ที่เรา ควรจะยอมรับมันครับนั่นก็คือเรื่องของกรรมที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ครับ